สวัสดีครับ ผมเกษตรน้องใหม่ครับ มื้อนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ ครับ ผมก็มีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ก่อนสิเบิ่งของวันที่ สิบสอง นี้ไปเบิ่งของวันที่ สิบเอ็ด ก่อนครับ ครับของวันที่ สิบเอ็ด ที่ผมให้เมื่อวานนี้ครับ มีเด่นสามร่องห้าครับ จับคู่ก็มี สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด ครับ มันปรากฏว่า ฮานอยพิเศษออก สี่หนึ่งสี่ ข้างล่าง ศูนย์แปด ครับ อันนี้หลุดครับ ฮานอยปกติออก ห้าศูนย์เจ็ด ข้างล่าง แปดศูนย์ ครับ อันนี้ก็หลุดคือกันครับ ฮานอย วี ไอ พี ออก หนึ่งแปดห้า ข้างล่าง เจ็ดหนึ่ง ครับ ปรากฏว่าเขาแปดห้าห้าแปด ครับ แล้วก็เลขวิ่งห้าครับ ครับสำหรับของวันที่ สิบสอง ครับ จะมีดังนี้ครับ แนวทางของวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ รวมทั้งสามน้อยเลยครับ ก็มีเด่นศูนย์ร่องสองครับ จับคู่ก็มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าครับ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางครับ ถ้ามากระจวดได้เลยครับ ครับเดี๋ยวผมสิทวนให้อีกที่หนึ่งครับ มีเด่นศูนย์ร่องสองครับ จับคู่มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สาม สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้าครับ เป็นเพียงแนวทางครับของวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ ครับ ถ้ามากระจวดได้เลยครับ ถ้าบ่มากระพานครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ